สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ เรื่องแรกในวันนี้นะครับทาง WHO นะครับหรือว่า WHO ได้มีการประกาศโควิดสายพันธุ์มิวนะครับหลังจากที่มีการพบการระบาดในโคลัมเบียซึ่งก็มีความเสี่ยงต้านวัคซีนโควิดได้ด้วยนะครับซึ่งทางองค์กรสหประชาชาติหรือว่า UN ได้มีการรายงานเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2564 ว่าทางองค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่าทาง WHO จัดให้เชื้อโควิด -19 สายพันธุ์มิวหรือว่า B.1.621 เป็นสายพันธุ์ที่ต้องให้ความสนใจนะครับหรือว่า Variant of Interest ลำดับที่ 5 ก็เพราะเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะสามารถต้านทานวัคซีนได้โดยทาง WHO หรือว่าทาง WHO นะครับมีความวิตกกับการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์มิวนี้ที่เพิ่มขึ้นในอเมริกาใต้และก็ทางยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในโคลัมเบียแล้วก็เอกวาดอร์รวมทั้งพบในประเทศญี่ปุ่นแล้วด้วยนะครับโดยที่ทาง WHO นี้ก็จะศึกษาความสามารถในการแพร่ระบาดรวมถึงความรุนแรงของเชื้ออย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางสำนักข่าวกรองแห่งชาติรวมถึงทาง Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่นั่นได้นะครับเรื่องต่อไปก็ขอแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันบ้างนะครับล่าสุดทาง Facebook สำนักงานธกส.จังหวัดนครราชสีมาได้มีการโพสต์แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับธกส.ได้รับการโอนเงินจากทางรัฐบาลนะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังโดยสรุปประมาณการการโอนเงินประกันรายได้มันสำปะหลังครั้งที่ 10 วันที่ 1 กันยายน 2564 ดังต่อไปนี้นะครับสาขาแก๊งสนามนางจำนวนเงินอยู่ที่ 512,114 บาท 85 สตางค์สาขาขามทะเลสอจำนวนเงินอยู่ที่ 19,777 บาท 21 สตางค์สาขาขามสแกแสงจำนวนเงินอยู่ที่ 14,052 บาท 9 สตางค์สาขาเขาใหญ่จำนวนเงินอยู่ที่ 2,051 บาท 40 สตางค์สาขาคงนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 381,929 บาท 26 สตางค์สาขาคอนบุรีจำนวนเงินอยู่ที่ 32,337 บาท 35 สตางค์สาขาจอหอนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 19,355 บาท 98 สตางค์สาขาจักรราชนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 55,113 บาท 36 สตางค์นะครับสาขาเฉลิมพระเกียรติจำนวนเงินอยู่ที่ 7,282 บาท 1 สตางค์สาขาเฉลียงจำนวนเงินอยู่ที่ 880 บาท 98 สตางค์สาขาชุมพวงจำนวนเงินอยู่ที่ 51,919 บาท 22 สตางค์สาขาโชคชัยจำนวนเงินอยู่ที่ 51,001 บาท 27 สตางค์สาขาด่านขุนทดจำนวนเงินอยู่ที่ 17,642 บาท 4 สตางค์สาขาเทพารักษ์นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 18,333 บาท 41 สตางค์ สาขานครราชสีมาจำนวนเงินอยู่ที่ 27,510 บาท 99 สตางค์สาขาโนนไทยจำนวนเงินอยู่ที่ 9,863 บาท 82 สตางค์สาขาโนนสูงนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 1,230 บาท 84 สตางค์สาขาบัวใหญ่จำนวนเงินอยู่ที่ 330,971 บาท 35 สตางค์สาขาบ้านเหลื่อมนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 13,676 บาทสาขาปักธงชัยนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 51,384 บาท 26 สตางค์สาขาปากช่องจำนวนเงินอยู่ที่ 2,358 บาท 88 สตางค์สาขาพระทองคำนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 97,270 บาท 32 สตางค์สาขาพิมายจำนวนเงินอยู่ที่ 16,265 บาท 66 สตางค์สาขาลำทะเมนชัยนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 14,735 บาท 89 สตางค์สาขาวังน้ำเขียวนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 33,335 บาท 25 สตางค์สาขาสามแยกปักจำนวนเงินที่ 43,848 บาท 22 สตางค์สาขาสีคิ้วนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 56,738 บาท 8 สตางค์สาขาสีดาจำนวนเงินอยู่ที่ 96,859 บาท 12 สตางค์สาขาสูงเนินนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 42,037 บาท 51 สตางค์สาขาเสริงสางนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 212,650 บาท 73 สตางค์สาขาหนองบัวตะเกียดจำนวนเงินอยู่ที่136 บาท 76 สตางค์นะครับสาขาหนองบุญมากจำนวนเงินอยู่ที่ 18,598 บาท 38 สตางค์สาขาห้วยแถลงนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 4,034 บาท 42 สตางค์สาขาห้วยบงจำนวนเงินอยู่ที่ 8,547 บาท 50 สตางค์ก็รวมยอดแล้วก็อยู่ที่ 2,330,844 บาท 41 สตางค์นะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการประมาณการโอนเงินประกันรายได้มันสำปะหลังปี 2563/64 ครั้งที่ 10 วันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะครับที่ได้แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบในเรื่องนี้จากสำนักงานธกส.จังหวัดนครราชสีมาเรื่องต่อไปก็มีข่าวมาแจ้งกับผู้ประกันตนนะครับได้มีการขยายกรอบวงเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 จากโควิด -19 นะครับซึ่งครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติขยายกรอบวงเงินเพิ่มก็จำนวนอยู่ที่ 44,314.05 ล้านบาทซึ่งจากเดิมแล้วอยู่ที่ 33,471 ล้านบาทซึ่งก็เป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 785.06 ล้านบาท ก็เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ทั้ง 29 จังหวัดนะครับ ซึ่งก็จะช่วยเหลือจำนวนเงินอยู่ที่ 5,000 บาทต่อคน รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 9,385,930 คน ซึ่งก็ได้แก่ ผู้ประกันตนมาตรา 39 จำนวนอยู่ที่ 1,436,171 คน ผู้ประกันตนมาตรา 40 จำนวนอยู่ที่ 7,949,759 คน ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีว่าครม.ดังกล่าวนี้ก็สืบเนื่องจากที่มีการขยายระยะเวลาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัด สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนรายใหม่ได้ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม และก็ในพื้นที่ 16 จังหวัดนะครับ ให้มีการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนรายใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมา รวมทั้งมีการขยายการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ทั้ง 13 จังหวัดเพิ่มเติมอีก 1 เดือนนะครับ ซึ่งมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ในพื้นที่สีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดทั้ง 29 จังหวัดก็มีดังต่อไปนี้ กลุ่ม 10 จังหวัดแรก ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส แล้วก็จังหวัดสงขลานะครับ กลุ่ม 3 จังหวัดก็ประกอบไปด้วยจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และก็กลุ่ม 16 จังหวัด ซึ่งก็ประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ แล้วก็จังหวัดตากนะครับ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้ก็มีเงื่อนไขคือต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ต้องประกอบอาชีพอิสระในพื้นที่ทั้ง 29 จังหวัด และก็จ่ายเงินสมทบครบถ้วนนะครับ ตามเงื่อนไขเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งในเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนสามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรับทราบกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ